สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ซึ่งเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์หอมใบเตยนะครับ ก็จะมี ต้นมะพร้าวน้ำหอมที่ซื้อมาปลูกนะครับนี่ครับ ก็คือลักษณะต้นที่นำมาปลูกที่เห็นใส่คุแบบนี้ก็คือ ปลูกลงดินไปแล้วนะครับ แล้วก็ถมที่แล้วก็เลยขุดออกมาใหม่ ต้นที่ซื้อมานะครับไซส์ขนาดนี้นะครับ ก็ราคาที่ ร้าน ขายต้นไม้นะครับ ก็ซื้อเข้ามาราคา150 บาท นะครับ ก็ถามผู้ปลูกผู้ขายครับเขาบอกว่าต้นนี้ฟอร์มสูงขนาดนี้ต้นไซส์ขนาดนี้ก็คือปลูก1 ปีกว่าๆแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เราจะมาทำการปลูกนะครับ ก็ วัสดุที่ใช้ก็จะมีจอบแล้วก็ปุ๋ยที่ให้ก็คือจะใช้ปุ๋ย นี่ครับ ปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวขี้ควาย นะครับคุหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ทำการขุดออกมานะครับ สวยมากซึ่งมะพร้าวพันธุ์ น้ำหอมนี่ก็คือจะมีรสชาติหอมเหมือนใบเตย นะครับ ก็ระยะเวลาในการปลูก ก็จะได้เก็บผลนะครับ ก็อยู่ประมาณ 3-4 ปีนะครับ ก็จะทำการให้ผล ซึ่งมะพร้าวชนิดนี้ก็ค่อนข้างให้ผลดก แล้วก็รสชาติดีเป็นที่นิยมของตลาดนะครับ น้ำมีกลิ่นหอม นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาลุยการปลูกเลยนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการขุดนะครับ นี่ครับ ก็ขุดหลุมลึกพอประมาณนะครับ นี่ครับ จากนั้นนำข้อปุ๋ยคอก นี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็คลุกเคล้า ขนาดของหลุมก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายมากนะครับ การปลูก นี่ครับ เราได้หลุมที่ ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ จากนั้นก็นำ ต้น มะพร้าวน้ำหอม พันธุ์ใบเตยนะครับ เอามาปลูกนี่ครับ ลักษณะ เขาจะมีราก ตอนนี้ขุดใส่ถุงไว้แล้วนะครับ ขุดใส่ถังมันจะออกรากนี่ครับมันออกรากแล้ว ครับ ลักษณะต้น เราอยากให้ ต้น หันไปทางด้านไหน เราก็จะหันหัวมันออก ผมจะให้ ต้นมันหันไปด้านหลังผมนะครับ ผมก็จะหันต้นนี้ ตรงหัวมันนะครับ ออก นะครับ ถ้าเราหันไปทางนี้ ผมก็จะเอียงไปฝั่งนู้นนะครับ ก็จะให้มันเอียงมาทางแดนเรานะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็นำทำการ กลบ ไปเลยนะครับ โรยปุ๋ยคอกคลุมนิดนึงครับ หมดเลยนะครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับหันหัวทาง ที่เราต้องการ เอียงนิดนึงนะครับ สำหรับการปลูกมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ หอมใบเตยนะครับซึ่งมะพร้าวพันธุ์นี้ถือว่าเป็นมะพร้าวที่ คนนิยมบริโภคนะครับซึ่งมันมีความโดดเด่นก็คือมีกลิ่นหอมเหมือนใบเตย แล้วก็น้ำมันสดชื่นนะครับแล้วก็เนื้อกะทิด้านในมีความมันนะครับ ก็สามารถที่จะ ปลูกจำหน่าย ปลูกบริโภคในครัวเรือนนะครับก็ส่วนมากที่ทำการปลูกเนี่ยคือ ต้นพันธุ์ค่อนข้างหาซื้อได้ทั่วไปแต่ค่อนข้างมีราคาแพงอย่างต้นนี้ราคาอยู่ที่150 บาทนะครับถ้าเราปลูก10ต้นก็ตกไป 1,500 บาทนะครับ ถ้าท่านผู้ชม มีต้นมะพร้าวน้ำหอมที่เป็นพันธุ์ดีแล้วก็ค่อนข้างดกอยู่ที่บ้านท่านผู้ชมก็สามารถที่จะปลูก เพาะขยายพันธุ์นะครับขายได้ สามารถโพสต์ขายทาง Facebook ทาง YouTube ก็ได้นะครับ ก็มะพร้าวต้นน้ำหอมพันธุ์นี้ก็คือส่วนมากจะให้ลูก ดกตั้งแต่ ประมาณปีที่3ถึง4นะครับก็จะให้ลูกขึ้นอยู่กับการดูแลใส่ปุ๋ยก็ส่วนมากก็จะให้เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีนะครับ ก็จะมีการรดน้ำนะครับดูสังเกต ดูดีที่ดินถ้าดินมีความแห้งก็รดบ่อยทีแต่ถ้าเกิดว่าดินมีความ ชุ่มชื้นก็วันเว้นวันนะครับเพราะว่ามะพร้าวนี่เป็นพืชที่ต้องการน้ำมากนะครับถ้าต้องการให้เขาลูกดก ก็คือจะต้องรดน้ำเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ขาดน้ำไม่ได้เลยแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าปลูกไปประมาณ 3-4 ปี ก็จะนิยมให้เกลือ เพราะว่ามะพร้าวเป็นพืชที่ ชอบน้ำกร่อยๆนะครับเกลือก็จะมีส่วนในเรื่องของการทำให้มะพร้าวมีรสหวานน้ำมะพร้าวมีรสหวานแล้วก็ผลดกนะครับปุ๋ยเคมีที่นิยมใช้ก็จะมี สูตรเสมอก็ได้นะครับสูตร15 15 15นะครับหวาน นะครับแล้วก็อาจจะในช่วงที่ยังมีการเจริญเติบโตแบบนี้ นะครับ ปีถึง2ปีก็สามารถให้เป็นปุ๋ยยูเรีย นะครับ ปุ๋ยเคมีแต่อย่าให้เยอะนะครับ ให้พอประมาณนะครับ แล้วก็ผสมด้วยปุ๋ยคอกอาจจะเป็นปุ๋ยขี้วัวหรือปุ๋ยขี้ไก่นะครับ พวกนี้สามารถที่จะเจริญเติบโตดี ส่วนโรคก็จะมี ด้วงที่กิน ยอดอ่อนของ ยอดมะพร้าวก็ต้องหมั่นเช็คนะครับ ถ้าเกิดว่า มันมีด้วงก็จะทำให้ใบมันยอดกินยอดก็ทำให้ ต้นมะพร้าวเสียหายอาจจะใช้ยาฆ่าแมลงฉีดพ่นก็ได้ ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วมีการ พบเห็นนะครับ ก็ค่อยๆหมั่นเช็ค แต่ส่วนมากก็ถ้าปลูกไม่เยอะก็จะไม่ค่อยมีโรคนะครับ ส่วนมากก็จะให้ผล นะครับ ประมาณปีที่4 3-4 ปีค่อนข้างดก ก็สามารถเก็บขายนะครับ เก็บจำหน่ายในครัวเรือนนะครับ ถ้ามีพื้นที่ไม่มากก็ปลูกบริโภคในครัวเรือนนะครับ ประมาณ 5-10 ต้นก็โอเคนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ ราคา ผลมะพร้าวก็อยู่ประมาณ 25-35 บาทนะครับ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับช่วงฤดูการขาดแคลนนะครับ ส่วนมากราคาก็สูงๆก็ประมาณ 35 บาทค่อนข้างแพง นะครับ ราคาที่รับซื้อในสวนก็หลายราคา นะครับ ก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะปลูกแล้วก็ จำหน่ายได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับนะครับ วิธีการปลูกง่ายๆก็คือรองพื้นด้วย ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็กลบเลยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเม็ดอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็รดน้ำตามปกตินะครับ เช็คดู ความแห้งนะครับ เทคนิคการปลูกง่ายๆ มีเพียงแค่นี้นะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือต้นมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ เป็นพันธุ์ หอมใบเตยนะครับ ค่อนข้างดกมากนะครับ ซึ่ง ภาพก่อนที่ถ่ายนะครับ ยังไม่ได้อัดคลิปวิดีโอคือดกมาก ก็ตอนนี้คือดกทุกทลายเลยนะครับ ทลายหนึ่งก็อยู่ประมาณเกือบ10 ลูกนะครับนี่ครับ ก็คือตอนนี้เก็บไปหมดแล้วนะครับ นี่เก็บไปหมดแล้วนะครับนี่ครับ ก็คือ ปลูกแล้วก็คือไม่ทันกับคนกินนะครับนี่ครับ เพราะว่า มะพร้าวต้นนี้ก็ตอนแรกกะว่าจะทำไว้เป็นพันธุ์จำหน่ายนะครับ แต่นะครับ พี่น้องมาเยอะนะครับ ก็อยากกินนะครับ ก็ เก็บให้กินนะครับนี่ครับ โด่งมากเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะให้ไว้พันธุ์นะครับ ตัวนี้ลักษณะต้นนี้อยู่ที่อายุ 4 ปีครับท่านผู้ชม ดกทุกทลายนะครับ ดกทุกทลาย อันนี้คือเก็บไปแล้วนะครับ เก็บไปแล้วนะครับ ด้านโลนก็คือกำลังอ่อนๆนี่ครับนี่ครับ อันนี้ก็คือทลายนี่ก็เก็บไปแล้ว นะครับ นี่ทลายเก่านะครับ นี่ครับ ต้นที่1นะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็คือเก็บไปหมดแล้วนะครับเนี่ยคือทลายที่เก็บไปหมดแล้วนะครับเนี่ยครับไม่มีโรคแล้วก็รสชาติหวานหอม หอมมากนะครับแล้วก็เนื้อมันนะครับ เนื้อมันแล้วก็ผลดีนะครับผลขนาดพอดีกำลังกินเลยนะครับ ก็การปลูกนะครับก็ส่วนมากก็ตอนนี้ถมที่นะครับ ตอนแรกมันจะคนจะมีรากขึ้นมาเยอะเลยนะครับเพราะได้กินปุ๋ยจากคอกวัวปุ๋ยคอกนั่นเองเพราะว่าตรงนี้จะเป็นคอกวัวนะครับช่วงฤดูฝนก็จะมี ขี้วัวไหลลงมานะครับเวลามันไหลลงมาแล้วก็จะมีขี้ไก่ กินขี้วัวขี้ไก่แล้วก็ให้ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับนี่ก็คือบรรยากาศคอกวัว ที่ปลูกใกล้ๆนะครับมาดูต้นที่2ต้นที่2ก็ดกมากครับ นี่ครับมาดูทลายที่ยังไม่ได้ตัดหักไปประมาณ2ผล นี่ที่หักไป2ผลนะครับนี่คือผลดกมากก็ว่าจะไว้ทำพันธุ์ก็คงไม่ได้ไว้แน่นอนนะครับนี่ครับ พี่น้องมาเยอะนะครับนี่ก็ทลายก็กินไปแล้ว นี่ครับ ก็การปลูกที่จะทำให้เขาลูกดกก็คือใส่เกลือใส่ปุ๋ย เกลือไม่ได้ใส่เยอะนะครับใส่ประมาณ ต้นขนาดนี้ก็คือใส่ประมาณ ถ้วยหนึ่งครึ่งถ้วยถ้วยเล็กนะครับไม่อย่าใส่เยอะ นะครับใส่พอประมาณ 2-3 กำมือห่างๆต้นนะครับรดน้ำนะครับใส่ปุ๋ยก็จะเป็นสูตร15 15 15สูตรเสมอปุ๋ยเคมีสูตรไหนก็ได้แล้วก็ปุ๋ยคอกแล้วขี้ไก่ แล้วก็รดน้ำให้เพียงพอ นะครับถ้าน้ำเพียงพอปุ๋ยเพียงพอต้นสมบูรณ์เขาก็จะออกดอกชูแล้วก็ ชูทลายให้เราเห็นนะครับนี่ครับผลเก็บไปหมดแล้วนะครับนี่คือร่องรอยของการตัดเก็บนะครับดกมากแล้วก็ตอนนี้กำลังออกทลายใหม่นี่ครับถอดออกมานะครับเดี๋ยวจะ ก็คงน่าจะออกได้กินอีกนะครับ ก็วันนี้ก็พามาชม ที่บ้านนะครับปลูกไว้ นะครับก็ คลิปเมื่อกี้ก็คือความต้องการอัดการปลูกเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าไม่เพียงพอกับการบริโภคนะครับไม่ได้ปลูกขายก็วันนี้ก็พามาชม ที่สวนครับ ครับนี่ก็คือน้ำมะพร้าวที่ผ่านะครับซึ่งตัวนี้จะอ่อนมากนะครับแต่เขาก็จะมีรสหวานเพราะว่าลูกที่พอดีนะครับเก็บไปหมดแล้วนะครับก็จะกินให้ดู สดชื่นมากนะครับแล้วก็หวานหอม อย่าลืมไปปลูกกันนะครับ วันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมา ปลูก ต้นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์หอมใบเตยไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับกดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับเสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ